ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง หลวงวุฒิสตอรี่ครับผม วันนี้ก็ อยู่ในสวนยางครับ ก็ก้าวมาเก็บยางครับผม กับวันนี้ก็ เก็บเสร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยว รอให้นายโลน เก็บเสร็จก่อนครับตอนนี้นายโลนก็ยังเก็บไม่เสร็จครับ ผมก็เก็บเสร็จแล้วกับนั่งรอสักแป๊บนะครับ ครับ วันนี้ก็ วันที่สามสิบเอ็ดธันวานะครับ ต่อเช้าวันที่หนึ่งแล้วครับ ปีใหม่แล้วครับผมต่อเช้า ครับก็ ก็อวยพร วันปีใหม่นะครับ ให้กับทุกทุกคน นะครับ ก็ ก็ให้ทุกคนนะครับ โชคดีนะครับ มีความสุข ใน ปีใหม่นะครับ แล้วก็ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ในการงาน ทุกๆด้านด้วยครับผม กับ วันนี้ก็ ใช้แล้วๆครับ คนตกใจไล่วันกับพี่น้องครับ ก็คนเพิ่งเลยง่ายนะครับเมื่อวานกับวันนี้สองวันนะครับ ก็คนแรงนะครับ วันนี้ก็แดดเปรี้ยงเลยครับ กับทุกคนครับ ก็ในรถเดียวนะครับเสียงได้ยินเสียงรถออกมาแล้ว ครับ ก็เดี๋ยวได้เอาน้ำยางไปส่งแล้วนะครับ วันนี้ก็ใช้แล้ว ครับ ก็ น่าว่าอีเลงเลยเลยครับ ขวาว่างดีเดียวครับ ตองขวาลงใช้เลยครับ เป็นสี่ขวาเลยครับ สวยงามนะครับ ตองขวา ไม่มีเมฆคนแล้ว ครับ กับเราขอเซ็ตกันแล้วเสียง มา คุยกันเจ้าแล้วครับ กับพี่น้องกับทุกคนกับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวเอานำยางไปส่งก่อนครับ เดี๋ยวเมกาไม่รอแล้ว ครับ ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครต์ นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม